ชั่วโมง
ถึงตอนนี้เนี่ย มันทำลายตัวเราเองแล้วศัตรูเนี่ยคือตัวเรานี่แหละมันกลายเป็นศัตรู ถ้าคุมไม่ได้ แล้วปาปิยองเนี่ย เขาใช้วิธีนี้เลยเดินจงกรมนับก้าวทำกัน ตลอดเวลาที่มีความรู้สึกตัวตลอดเวลาที่ตื่นขึ้น ปรากฏว่าพอถึงห้าปีนี่ออกมาได้ ตานี่นะแทบจะเป็นฝ้าเลย ตานี่แทบจะบอดเพราะว่าไม่ได้เห็นแสงอาทิตย์มานาน แต่ว่าที่เขาแปลกใจคือมันรอดมาได้ยังไงเพราะส่วนใหญ่ ต้องวิกลจริตเป็นบ้าซะก่อน ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่สุดโต่งไปเพราะว่าคนคงจะมีน้อยคนที่จะเข้าไปอยู่ในสภาพเช่นนั้น แต่ความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้คือว่า ในชีวิตของเรามันก็คงมีหลายครั้งที่เราต้องอยู่ กับตัวเราคนเดียวโดยเฉพาะในยามที่เราเศร้าโศกเสียใจในยามที่เราพลัดพราก ในยามที่เราประสบความล้มเหลวในยามที่ ไม่มีใครที่จะมา ร่วมแห่แหน ฉลองชัยชนะกับเราเพราะเรา ไม่มีชัยชนะอะไรที่จะให้ ใครๆมาร่วมแห่แหนด้วย ตรงนี้แหละและที่มันคือบางทีเวลาเจ็บป่วยเจ็บป่วยก็ จะเป็นภาวะที่เราต้องอยู่คนเดียวจริงๆ จะต้องอยู่คนเดียว หรือว่าไม่เจ็บป่วยแต่ว่าถึงเวลา แก่เฒ่าทำอะไรไม่ได้ มีหลายคนนะก็ พอแก่เฒ่าแล้วเนี่ยต้องปลดเกษียณแต่เนื่องจากเป็นคนที่ทำงานมาตลอด พอไม่ได้ทำงาน แม้จะอยู่ท่ามกลางลูกหลานก็อยู่ไม่ได้ จะกลับไปทำงาน ก็สร้างปัญหาให้กับคนต่างๆเพราะว่าความจำหลงลืมบ้างคิดเลขไม่ถูกบ้างอารมณ์ไม่จอยมั่ง แต่ไม่ต้องรอให้แก่นะมันจะมีหลายช่วงในชีวิตของเราที่เราจะรู้สึกว้าเหว่อ้างว้าง หรือประสบปัญหา ในยามนั่นแหละ ที่เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของการ รักตัวเองแล้วการมีตัวเองเป็นมิตร แต่ถ้าเราไม่รู้จักที่จะทำตัวเองให้เป็นมิตร กับเราไม่สามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบสันติ เราก็ได้แต่หลีกหนีปัญหาไปวันๆซึ่งมันก็หลีกไปได้ชั่วคราวเท่านั้นแหละ พอถึงที่สุดแล้วคนเราต้องเผชิญหน้ากับตัวเราเอง บางวันเราอาจจะตื่นขึ้นมาแล้วมองไปที่กระจก แล้วก็สงสัยว่าไอ้ที่อยู่ในหน้ากระจกนั่นมันเป็นใครกันแน่ พอรู้สึกเหินห่างแปลกแยกเหลือเกิน มันจะมีวันหนึ่งมันจะมีบางวันบางช่วงที่เราจะรู้สึกแบบนั้น ฉะนั้น มันจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมาให้ความสำคัญกับการที่เราจะอยู่กับตัวเราเองให้ได้ เรียนรู้ที่จะอาศัยสตินี่แหละเป็นเครื่องที่จะ ช่วยรักษาใจของเรา ช่วยให้ความคิดความรู้สึกของเราเนี่ย มัน อยู่ในความสงบสันติ คนเฒ่าคนแก่ก็บอกไว้ ว่าอยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา อันนี้เป็นความจริงที่อมตะมาก ไม่ง่ายนะโดยเฉพาะข้อแรกอยู่คนเดียวระวังความคิด แต่ถ้าเรามีสติเราสร้างสติเรารักษาสติไว้ สติก็จะรักษาเรา เราทำอะไรกับสิ่งใดก็ตามเนี่ยมันไม่เคยสูญเปล่าเลย เหมือนกับเราปลูกต้นไม้เราดูแลรักษาต้นไม้ และในที่สุดต้นไม้ก็จะดูแลรักษาเรา เช่นให้ร่มเงาแก่เรา หรือว่า ให้อาหารให้ปัจจัยสี่แก่เรา เวลาเราจัดแต่งดอกไม้ในแจกัน มันไม่ใช่แค่ดอกไม้ที่ถูกจัดแต่งให้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นนะ ดอกไม้ก็จัดแต่งใจเราด้วย อันนี้แหละที่เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมล่ะคือเราทำอะไรไป มันไม่เคยสูญเปล่ามันย้อนกลับมาที่เรา มันขึ้นอยู่ว่าเราทำอะไรกับสิ่งต่างๆถ้าเราทำสิ่งต่างๆด้วยความละเอียดถี่ถ้วนไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นล้างจานกวาดบ้าน หรือว่าทำงานทำการ หรือว่าเกี่ยวข้องกับผู้คนด้วยความใส่ใจด้วยความละเอียดถี่ถ้วน มันไม่ใช่แค่เพื่อนไม่ใช่แค่งานเท่านั้นที่จะได้รับที่จะพลอยละเอียดถี่ถ้วนหรือว่าสวยงามไปด้วย แต่ใจเราก็พลอยได้รับการ จัดแต่ง ให้งดงามไปด้วยเช่นเดียวกัน เวลาเราใช้ของ ด้วยความใส่ใจนะไม่ใช้ของด้วยอาการลวกๆเราใช้สิ่งต่างๆอย่างมีความประณีตละเอียดละออ ใช้อย่างเห็นค่าของสิ่งนั้น นะไม่ใช่ใช้แบบ ไม่เอาใจใส่ ถ้าเราทำด้วยความประณีตละเอียดละออ ใจเราก็พลอยประณีตละเอียดละออไปด้วย แล้วก็อาจจะรวมไปถึงพฤติกรรมของเราก็ประณีตละเอียดละออไปด้วยเช่นกัน วันนี้เรา เราดูแลรักษาจิตใจ วันหน้า ใจนั่นแหละก็จะดูแลรักษาเรา เวลาเราทุกข์เวลาเราประสบความพลัดพรากสูญเสีย เวลาเราเจอความผันผวนปรวนแปรในชีวิตเวลาเราเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมา ใจนี่แหละที่จะช่วยเราได้ ทุกวันนี้เนี่ยเรา เราจะบอกว่าเรารักตัวเราเอง เรารักใส่ใจกับตัวเราเองแต่สิ่งที่เราใส่ใจนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องทางกายซะส่วนใหญ่ เช่นหาอาหาร มาเลี้ยงตัว หาสิ่งอร่อยอร่อยมาปรนเปรอตัวเองหาเสื้อผ้า หาบ้าน หาสิ่งประดับ ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่อง ของกายทั้งนั้น แม้กระทั่งวิชาความรู้ที่เราเรียนมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับกายที่ส่วนใหญ่คือการทำมาหากิน เพื่อให้เรามี ความ สะดวกสบายทางกาย แต่ถามว่าเราทำอะไรให้กับจิตใจของเราบ้าง ลองดูเถอะไอ้ความสุขที่เราแสวงหาเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นการปรนเปรอตาหูจมูกลิ้นกายทั้งนั้นแหละ แต่ว่าไม่ได้ปรนเปรอจิตใจจริงๆเพราะจิตใจเราไม่ได้ต้องการความสะดวกสบายความสนุกสนานอันนั้นมันพื้นผิว สิ่งที่จิตใจเราต้องการคือความสงบ ความสุขความเย็น ซึ่งมันหาไม่ได้ด้วยการใช้ชีวิตอย่าง ที่คนส่วนใหญ่เขาทำกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการปรนเปรอ กายเสียส่วนใหญ่ อันนี้ก็เรียกว่าเรา ไม่ให้ความเป็นธรรม แก่จิตใจของเราอย่างเพียงพอ เป็นชีวิตที่ต้องเรียกว่าขาดความสมดุลมากเป็นชีวิตที่เอียงกระเทเล่ไปทางด้านของกายซะเยอะ แต่เรื่องของใจเราไม่ดูแล เพราะฉะนั้น เวลาเราอยู่คนเดียว ไม่มีสิ่งเสพสิ่งบริโภค ไม่มีเรื่องที่จะมาล่อตา ให้หนีออกจากตัวเอง ไม่มีเรื่องที่จะดึง หรือปลนเปลือหูจมูกลิ้นกาย ถึงเวลาต้องมาประจันหน้ากับตัวเองก็เลยอยู่ ไม่ได้เพราะว่าใจเขาพยศใจเขา ปั่นป่วนใจเขา เล่นงานเรา อันนี้คงไม่ต่างจาก พ่อแม่ที่ เลี้ยงลูกนะแต่ว่าไม่เคยเอาใจใส่กับลูก อาจจะให้เงินลูก หาของมาให้ลูก แต่ไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของลูก ไม่มีเวลาที่จะกล่อมเกลาลูก ผลที่ตามมาคือว่า พอลูกโตเป็นวัยรุ่น ก็สร้างปัญหาร้อยแปดให้กับคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ สารพัดสารเพ แล้วเราก็บ่นว่าลูกนี่มัน ไม่ได้เรื่องเลยสอนไม่จำนะ ไม่รักดี แต่เราบางทีก็ต้องย้อนกลับมาถามตัวเราเองว่าแล้วเรา เคยมีเวลาให้กับเขาจริงๆหรือเปล่า เราให้แต่เงิน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ เราแทบจะกลายเป็น สิ่งที่คนบางคนเรียกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินไปแล้ว แต่ว่าไม่มีเวลาที่จะให้ความรักแก่เขา แล้วเราจะโทษใครดี ใจเรากำลังจะกลายเป็นเด็กที่ถูก เลี้ยงจนเสียคน และสุดท้ายคนที่รับเคราะห์ ก็คือพ่อแม่นะที่เขา ได้ทำกับลูกอย่างนั้น อย่าปล่อยให้ใจของเราเป็นอย่างนั้น อย่าปล่อยให้ใจของเรานี่เป็นอันธพาล ที่เวลาอยู่คนเดียวแล้วนี่มัน พยศมันก่อกวนมันปั่นป่วน จนกระทั่งเราเองต้องทุรนทุราย หรือเกิดความเครียดเกิดความโกรธเกิดความเศร้า จนกระทั่งแทบจะเอาตัวไม่รอด สิ่งเหล่านี้เนี่ย มัน เป็นเรื่องที่เรา ถ้าเราตระหนักไว้แต่เนิ่นๆ ก็จะช่วยทำให้เรา มีความพร้อมเพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความสุขทางจิตใจก็ดี มันเป็นเรื่องที่ต้องสะสมด้วยเวลา มันเหมือนกับการที่เรา ต้องหยอดเงินทีละบาททีละบาทใส่กระปุกออมสิน ต้องใช้เวลาต้องใช้การสะสม ที่จริงไม่ต้องดูอื่นไกลก็เหมือนกับต้นไม้อะต้นไม้นี่มันไม่มีทางที่จะเร่งให้มันโตได้หรือออกดอกออกผลได้อย่างเร็ว ทันใจเราได้ต้องใช้เวลา เพราะว่าเขาเติบโตทีละนิดทีละนิด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ถ้าเราใส่ใจให้เวลา ไม่ต้องให้เวลามากแต่ว่าเขาจะอยู่ได้นานมันก็ต้นไม้เนี่ยเรารดน้ำต้นหนึ่งก็ไม่ได้ใช้เวลามาก แต่เมื่อเขาโตแล้วนี่เขาอยู่ได้นาน บางทีอยู่นานกว่าชีวิตของเราซะอีก ผลพวงหรืออานิสงส์ของการที่เรา ดูแลจิตใจของเรา ด้วยการเจริญสติหรือว่าทำสมาธิภาวนาเนี่ย มันไม่ได้ใช้เวลาเยอะ อย่างน้อยก็ไม่มากไปกว่า เวลาที่เราไปใช้กับเรื่องทางกาย วันวันหนึ่งเราใช้กับเรื่องทางกายเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราใช้กับเรื่องทางกาย อาจจะเกือบทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่านอนนี่ก็เป็นเรื่องทางกายเราใช้เวลานอนพักผ่อนกายหนึ่งในสามของวัน เรากินเราทำงาน แล้วก็เราเที่ยวเพื่อปรนเปรอกายเนี่ยเกือบจะหมดเวลาที่ตื่นแล้ว แต่เพียงแค่เราให้เวลาจัดสรรเวลาให้แก่จิตใจของเรา ไม่ต้องมากเริ่มจากวันละครึ่งชั่วโมง หรือว่าถ้าทำได้นานกว่านั้นก็ยิ่งดี ผลพวงและอานิสงส์นั้นเนี่ยมันจะยั่งยืนมาก ร่างกายเนี่ยนะ ไม่ว่าจะปรนเปรอเท่าไหร่ก็ตามถึงเวลาก็ต้องแก่ ต้องเจ็บต้องเสื่อมไป แต่ใจนี่นะ ในขณะที่ร่างกายนี้เสื่อม แต่ใจนี่สามารถที่จะเจริญงอกงามสวนทาง กับร่างกายก็ได้ คนบางคนเขาแก่นะร่างกายเขาเสื่อมโทรมลงไปคนบางคนก็พิการร่างกายมีแต่แย่ลง แต่ใจเขากลับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเพราะเขาได้ปฏิบัติ แม้กระทั่งในยามสุดท้ายยามที่หมดลมก็ยังสามารถที่จะรักษาใจให้สงบไม่ทุรนทุรายได้ ในขณะที่กายนั้น แทบแตกสลายไปแล้ว